สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Travel Talk นะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศจากกรมการท่องเที่ยวนะครับคุณมงคลวิมลรัตน์เรามาพูดคุยกันต่อเรื่องของแนวทางในการกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยในครึ่งปีหลังนะครับผอ.ครับต้องมีการปรับตัวเลขยอดนักท่องเที่ยวที่ตั้งเป้าไว้ของปีนี้ที่ 26 ล้านคนยังคงตัวเลขเดิมไว้อยู่
ยังคงตัวเลขอยู่ฮะจริงๆแล้วเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นของทุกภาคส่วนนะฮะแต่ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะมีอยู่2หน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยว
อ่าฮะ ครับ
คือหน่วยงานหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งในครึ่งปีหลังเขาจะมีโครงการใหญ่ๆอยู่2โครงการ
อ่าฮะ
ก็คือโครงการ Street Festival
อ่าฮะ
Thailand Happiness
อ่าฮะ
ซึ่งจะจัดวันที่ 25 กรกฎาคมนะฮะแล้วอีกโครงการหนึ่งก็คือเขาจะเชิญสื่อมวลชนทั่วโลก
อ่าฮะ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่พาคนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาดูงานในประเทศไทยนี่คือเป็น
อืม อืม
กิจกรรมที่ทางททท.เนี่ยที่จะพยายามที่จะทำเพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับคืนมาอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะอันนี้คือ
อืม อืม อ่าฮะ
ในส่วนของททท.
ททท
ส่วนในส่วนของกรมเนี่ยจะดูแลในเรื่องของ supply side ซึ่งจะดูแลในเรื่องของพวก
อืม
ทัวร์เถื่อนไกด์เถื่อน
อืม
ซึ่งในระยะครึ่งปีหลังเนี่ย
อืม
ทางกรมกับตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยก็จะร่วมมือกันที่จะออกตรวจตาเพื่อที่จะให้บริษัททัวร์เนี่ยมีพวกที่หลอกลวงหรือ
อืม อือฮึ
เถื่อนเนี่ยน้อยที่สุดถึงไม่มีเลยเราก็พยายามที่จะดูแลตรงจุดนี้
อืม จะเสริมในแง่ของภาพลักษณ์นะครับ
ใช่แล้วก็จะเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวในแง่ของความปลอดภัยกับตำรวจท่องเที่ยว
อืม อือฮึ อืม
นะฮะ
ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวก็ดีหรือว่าโปรแกรมการท่องเที่ยวก็ดีเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของใครครับกรมการท่องเที่ยวหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับในการที่จะพัฒนาสินค้าหรือว่าบริการใหม่ๆออกมาสู่ตลาดครับ
จริงๆแล้วทั้งสองส่วนช่วยกันแล้วในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเทรนด์ของการท่องเที่ยวในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยทางททท.ประเมินพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเป็นยังไงปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
ทางกรมก็จะรับลูกมาพัฒนาต่อนี่คือในอนาคต
อืมอืม
ส่วนโปรแกรมทัวร์เนี่ยมันก็จะมีอีกภาคส่วนหนึ่งคือภาคเอกชนเขาก็จะจัดโปรแกรมทัวร์ตรงนี้มันก็เหมือนกับ3หน่วยงานร่วมกันแล้วก็อาจจะเสนอมาที่กรมให้
อืม อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ
โฟกัสไปที่ใดที่หนึ่งหรือจัด priority ว่า
อืม อืม
ในปีหน้าเนี่ยในปี58ที่จะได้2ล้านล้านเนี่ย
อืม
priority ในการที่จะพัฒนาเนี่ยควรที่จะเป็นอะไรก่อนหลัง
อืมครับ
ต่อเนื่อง
ดูจากเทรนด์ของปีที่แล้วแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยพอเราเจออุปสรรคขึ้นมาแล้วเนี่ยยังคงตัวเลข 26 ล้านคนที่ตั้งเป้าไว้เหมือนเดิมไหมครับ
หมายถึงปีนี้ใช่ไหมฮะ
ปีนี้ครับ
ปีนี้จริงๆแล้วเราตั้งไว้ถึง28นะ
28 เลยอืม
28แล้วเราต้องได้ถึง2ล้านล้าน
อะฮะ
แต่ต้องยอมรับว่าคงยากเพราะว่าครึ่งทางเนี่ยต่างชาติเราได้แค่ประมาณ 540,000 นะซึ่งติดลบไปประมาณ
อืม
6-7% เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
อือฮึ อืมอืม
เราก็หวังครึ่งปีหลังแต่ครึ่งปีหลังคาดว่าไตรมาสสุดท้ายน่าจะกระเตื้อง
อืม ดูแล้วภาพรวมทั้งปีปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไรครับอะฮะ
เต็มที่เลยนะถ้าเกิดทุกภาคส่วนทุกอย่างลงเต็มที่แล้วเนี่ย
อะฮะ อะฮะ
1.7 1.9 ก็เก่งแล้ว
1.9 ล้านล้าน
1.9 บวกลบใช่บวกลบ
แล้วจำนวนนักท่องเที่ยวล่ะครับ
นะจำนวนนักท่องเที่ยวน่าอยู่ที่ประมาณ 26 ล้านขึ้น อันนี้คือต่างชาติเข้ามานะ
อืม อืมอืม
ส่วนคนไทยน่าอยู่ประมาณที่ประมาณ 121 ล้านคน
อืมมีอะไรเป็นอุปสรรคบ้างครับในการที่จะไปถึงตรงนั้นนอกจากเรื่องของroad map แล้วเนี่ยครับ
จริงๆอุปสรรคตอนนี้ทุกภาคส่วนเนี่ยก็ช่วยกันดำเนินการมาค่อนข้างจะถูกทางแล้วนะฮะ
อืม ครับ
คิดว่าก็คือนโยบายของคสช.เท่านั้นเองว่า
อืมอืม
ตามที่พูดไว้เนี่ยจะทำได้ถึงตรงจุดนั้นไหม
อืม ทำได้อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ซึ่งในระหว่างเนี้ยทุกภาคส่วนภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็คืออย่างกรมเนี่ยก็คือจัดระเบียบงานภารกิจของตัวเอง
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ให้รองรับกับนักท่องเที่ยวที่มีปัญหาในปีที่แล้ว
อืม
เพื่อที่จะรองรับในปีต่อไปว่ามันจะไม่เกิดปัญหาอีก
อืม อืมครับเราจะพูดถึงนักท่องเที่ยว2กลุ่มนะครับคือต่างชาติกับไทยเนี่ยแผนการกระตุ้นต้องแตกต่างกันแน่ๆเลยนะครับเราจะกระตุ้นให้คนไทยเองเนี่ย
อ๋อ
นาทีนี้นะฮะคืออย่างน้อยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่เรายังไม่ทราบอนาคตเนี่ยคนไทยเที่ยวไทยเองกันได้ไงฮะเออ
อ๋อ คืออย่างนี้ท่องเที่ยวไทยค่อนข้างจะชัดเจนเลยถ้าเกิดคสช.เข้ามาปุ๊บท่านเห็นไหมครับว่าคสช.มีนโยบายที่จะคืนเงินจำนำชาวนา
ฮะ อา อา
เม็ดเงินก็เริ่มไปหมุนในระบบเศรษฐกิจหรือคนไทยแล้ว
อา อะฮะ อา
ตรงนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งเป็นจุดเริ่มนะที่คนไทยเริ่มมีเงินในกระเป๋า
อา อืม
นะฮะ
ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวเรื่องนโยบายเพิ่มวันหยุด
อา
ช่วงเดือนสิงหา
สิงหาคมก็มีแล้วครับ11 สิงหาเป็นวันหยุดเพิ่ม
วันหยุดหรือไม่ก็ วันหยุดเพิ่มตรงจุดนี้เองที่จะเป็น
อืม
สิ่งจูงใจให้คนไทยเดินทางท่องเที่ยวกันเพิ่มมากขึ้นแล้วทีนี้ทั่วประเทศเลยเนี่ยทางททท.ก็จะมีการจัดกิจกรรมในแต่ละภูมิภาคเพื่อที่จะสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยว
อืม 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 อือฮึ อืม
พร้อมกันกับภาคเอกชนก็ดีภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาคโรงแรมหรือภาคธุรกิจนำเที่ยวเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็พยายามที่จะออกโปรโมชั่นต่างๆเพื่อที่จะดึงคนเนี่ยให้ไปเที่ยว
อือฮึ อืม อืม
พร้อมกับในส่วนของภาครัฐที่จะพยายามที่จะจัดประชุมสัมมนาในส่วนภูมิภาคให้เกิดการเดินทาง
อืม อืม อืม
นี่คือเป็นนโยบายในช่วงครึ่งปีที่ภาครัฐเนี่ยพยายามที่ผลักดันให้เกิดขึ้น
อืม อืมอืมอืมอยากให้ผอทิ้งท้ายช่วงนี้ครับถึงบรรดาผู้ประกอบการที่ดูอยู่ก็ดีหรือว่านักท่องเที่ยวชาวไทยฮะที่ก็เป็นหนึ่งในความหวังนะฮะที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยเติบโตได้ตามเป้าในปีนี้เชิญเลยครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยนะว่าการท่องเที่ยวไทยในอนาคตเนี่ยยังมีอนาคตหรือยังมีความหวังอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้ผู้ประกอบการทุกคนก็คงจะต้องปรับตัวนิดนึงแล้วก็พยายามที่จะดูว่าในสิ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราบกพร่องอะไรบ้างเพื่อที่จะปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตนี่คือในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ
อืม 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 อือฮึ
ส่วนในเรื่องของคนไทยเที่ยวไทยจริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ย น่าเที่ยวมากก็อยากฝากคนไทยเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะพิจารณาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็ขอให้พิจารณาท่องเที่ยวในเมืองไทยก่อนแล้วกันนะครับ
อืม ครับขอบคุณผอมากครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณมงคลวิมลรัตน์นะครับผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศจากกรมการท่องเที่ยวที่มาให้ข้อมูลและความรู้กับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวชาวไทยในรายการ Travel Talk นะครับรวมถึงต้องขอขอบพระคุณสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้โรงแรมหัวช้าง Heritage กรุงเทพถนนพญาไทพบกับรายการ Travel Talk ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน